องค์ประกอบของแผนธุรกิจนะคะเมื่อกี้อาจารย์ตั้งคำถามไว้ว่าให้ลองเดาซิว่าองค์ประกอบของแผนธุรกิจจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะมาติดตามกันดูค่ะองค์ประกอบของแผนธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบทสรุปผู้บริหาร ส่วนใหญ่เขาก็จะนำขึ้นมาอยู่ส่วนแรกแต่ทำสุดท้าย บทสรุปผู้บริหารก็จะเป็นการที่เราเขียนแผนแล้วเราเอาเนื้อหาทั้งหมดมาสรุปนะคะเหลือหนึ่งแผ่นถึงสามแผ่นเพื่อให้ผู้บริหารเป็นผู้อ่าน เพราะเขาคงไม่มีเวลามาอ่านแผนของเราบางครั้งเราอาจจะเขียนแผนเป็น ห้าสิบ หน้า ยี่สิบ หน้าอย่างเงี้ยเขาก็เสียเวลาเขาก็อาจจะอ่านบทสรุป แล้วเราก็อาจจะไป present ให้กับผู้บริหารฟังได้เลย หรือว่าคนที่เราจะไปกู้ยืมเงินแล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าจริงๆแล้วส่วนแรกที่ต้องทำจริงๆคือเรื่องอะไร อันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตลาด เมื่อเราจะวิเคราะห์ตลาดอันดับแรกเลยก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็การวิจัยค่ะ เครื่องมือที่สองก็คือเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก ตัวที่สามก็เป็นเครื่องมือตลาด ตัวนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าในการวิเคราะห์ตลาดเครื่องมือแรก เราบอกว่าเราต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลและวิจัยตลาด เพราะฉะนั้นพอเราพูดแบบนี้เนี่ยการเก็บรวบรวมข้อมูลจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ก็คือเป็นข้อมูลปฐมภูมิกับข้อมูลทุติยภูมิค่ะ เวลาที่เราพูดถึงข้อมูลปฐมภูมิก็คือเป็นข้อมูลที่เราอาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเก็บใหม่เลย ด้วยเหตุผลว่าอาจจะไปหาข้อมูลแล้วมันไม่มีใครตอบคำถามให้กับเราได้ เราอาจจะเก็บข้อมูลใหม่เช่นไปสังเกตการณ์อาจารย์ชอบทำแบบนี้เวลาที่อาจารย์จะทำธุรกิจ อาจารย์เข้าไปในเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ แล้วก็ไปสังเกตคนที่ซื้อสินค้านะคะ ว่าเขามากับใคร เขามากี่คน ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง เขาพูดคุยอะไรกับลูกค้ากันเองบ้าง เขาปรึกษาอะไรกันบ้าง เขาไปหยิบสินค้าชนิดนั้นเลยไหม หรือเขาลังเลนะ หรือเขาหยิบมาอ่านดูก่อน เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลปฐมภูมิ แล้วทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าอย่างแท้จริง ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก็บแบบนี้ อาจารย์เรียกว่าเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพค่ะ งานวิจัยเชิงคุณภาพจะทำก็ต่อเมื่อเราไม่หาคำตอบไม่ได้เหมือนที่อาจารย์บอกตอนต้น เราก็เลยต้องเริ่มเก็บใหม่ แต่เวลาที่เราทำงานวิจัยคุณภาพแล้วเนี่ยเหมือนอาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นนักวิจัย อาจารย์ไปเฝ้าสังเกตการณ์ที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆ อาจารย์อาจจะไปสังเกตคนแค่สิบคน แล้วอาจารย์ก็มาสรุปผลละ อาจารย์อาจจะไม่มั่นใจว่าเออไอ้ผลที่เราได้มาเนี่ยสิบคนเนี่ยที่ได้มามันใช่เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ไหม อาจารย์ก็เอาคำตอบที่ได้มาทำงานวิจัยเชิงปริมาณ ก็คือมาแตกเป็นข้อคำถามนะเหมือนที่เราเคยเจอมีคนมาบอกว่าช่วยตอบแบบสอบถามให้เราหน่อยได้ไหมสิบข้อ ยี่สิบ ข้อเนี่ยอาจารย์ก็เอาคำตอบเนี่ยมาแตกเป็นข้อคำถาม แล้วก็เก็บคน สองร้อย คน สี่ร้อย คนนะคะ อาจารย์ก็เรียกว่าเป็นการทำวิจัยเชิงปริมาณ ก็จะทำเป็นการเรื่องของการ confirm เรียกว่ายืนยันผลที่เราศึกษามา ทำให้เราเข้าใจได้ว่าพฤติกรรมของลูกค้าเป็นยังไง นี่ก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะไปเก็บได้ ส่วนข้อมูลทุติยภูมิค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่มีคนเก็บรวบรวมไว้ให้อยู่แล้ว เหมือนเราไป search บน Google นั่นแหละค่ะเราอาจจะไปดูข้อมูลในเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตของตลาด ไปดูว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไง มีใครทำวิจัยด้านนี้ไว้หรือยัง ลูกศิษย์ของอาจารย์นะไปฝึกงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เขาก็แอสไซน์ให้นักศึกษาของอาจารย์เนี่ย ไปยืนหน้าร้านค้าสะดวกซื้อ แล้วก็ไปรอดูว่ามีลูกค้าคนไหนบ้างที่ซื้อข้าวปั้นญี่ปุ่นออกจากร้านมาบ้าง พอเขาเห็นคนแบบนี้เขาจะเข้าไป approach เลยถามข้อมูลค่ะว่าซื้อข้าวปั้นนี้ไปเพราะอะไร ข้าวปั้นนี้ควรจะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ข้าวปั้นนี้อร่อยพอไหม ควรที่จะมีไส้อะไรเพิ่มเติมไหม อันนี้พอถามปุ๊บเขาได้คำตอบ เขาเอาไปพัฒนาเป็นสินค้าใหม่ เอาไปพัฒนาสินค้าให้ตรงใจลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างของการรวบรวมข้อมูลแล้วก็การทำวิจัยแบบคร่าวๆนะคะ มาดูเครื่องมือการวิเคราะห์ตลาดอีกเครื่องมือหนึ่ง เราเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกที่เขานิยมใช้กันก็เป็นตัว Petals กับ Five Force Model เหมือนที่อาจารย์เคยบอกแหละว่าตัวปัจจัยภายนอกเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์โอกาสอุปสรรคทางการตลาดได้ อย่างเช่นถ้าเราพูดถึงปัจจุบันมีกฎหมายที่ออกมาในเรื่องของ Circular Economy นะหรือ เอส ซี จี ในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะที่เราบอกว่าเราอยู่ในโลกร้อนมากขึ้นเนี่ยก็มีข้อมูลที่ออกมาว่าต่อไปเนี่ยผู้ประกอบการเวลาที่ผลิตสินค้าอะไรก็ตามคุณต้องปล่อยคาร์บอนได้เท่าไหร่ ถ้าคุณปล่อยคาร์บอนเกินออกมาคุณต้องจ่ายค่าคาร์บอนที่คุณปล่อยออกมา อันนี้ก็เป็นปัจจัยทางกฎหมาย แล้วก็ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมที่เข้ามากระทบเราถูกไหมคะ เราก็ไปดูว่านี่มันเป็นโอกาสหรือเป็นอุปสรรค นะก็ขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกิจ เพราะฉะนั้นปัจจัยด้านเทคโนโลยีก็จะมาช่วยตรงนี้ด้วย ถามว่าถ้าเราลงทุนเทคโนโลยีใหม่ เราลงทุนเรื่องของเครื่องจักรใหม่ นะคะ เรื่องของปัญหาเรื่องกฎหมายที่มาบังคับเราเรื่องของการปล่อยคาร์บอนหรือ limit คาร์บอนเหล่านี้ก็ไม่มีผลกับเรา ถ้าเรามีเงินลงทุนพอถูกไหมก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราไปต่อได้ ปัจจัยทางสังคมถ้าลูกค้าเอง concern นะตระหนักถึงเรื่องของโลกร้อนนะคะ ลูกค้าก็อาจจะต้องไปเลือกดูหน่อยซิว่ามีสินค้าตัวไหนที่บรรจุภัณฑ์มันเอากลับไปใช้ใหม่ใช้ซ้ำได้ หรือกลับเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่ได้บ้าง ลูกค้าอาจจะเลือกซื้อสินค้าที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะ เราก็เก็บข้อมูลแบบนี้ก็จะไปเห็นแล้วว่าสภาพแวดล้อมเหล่านี้มันมีผลต่อโอกาสหรืออุปสรรคไหม รวมถึงนโยบายการเมืองนะ บางช่วงนโยบายการเมืองระดับโลกก็ดูวุ่นวายนิดหนึ่ง ก็จะทำให้มีผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมของโลกนะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย เพราะว่า มันถูกกระทบมาทั้งหมดนะคะแล้วมีผลต่อเศรษฐกิจไปด้วย นี่ก็เป็นตัวที่เราเรียกว่า PESTEL ก็คือ P E S T E L นะคะที่เราจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูล ถัดมาคือ Five Force ค่ะ ในตัว Five Force Model เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราไปวิเคราะห์เรื่องของการแข่งขัน การแข่งขันอันแรกเลยก็ดูว่าภายในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยมีคู่แข่งขันกี่ราย คู่แข่งขันเก่งไม่เก่งเรื่องอะไร คู่แข่งขันมีเงินทุนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราจะเข้าไปแข่งขันเราจะสู้ได้ไหม หรือถ้าเรากระโดดไปแข่งขันแล้วเนี่ยจะมีคู่แข่งขันรายใหม่เข้ามาแข่งกับเราไหม ก็จะเรียกว่าภัยคุกคามจากการแข่งขันนะจากลูกค้ารายใหม่ เราอาจจะบอกว่าถ้าเราทำธุรกิจตัวนี้แล้ว ลูกค้าจะมีอำนาจในการต่อรองไหมอำนาจการต่อรองเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการที่ลูกค้าสามารถที่จะหาซื้อสินค้าหลากหลายจากคู่แข่งขันได้ รวมไปถึงภัยคุกคามจากสินค้าทดแทน สินค้าทดแทนแปลว่า ถ้าลูกค้าสามารถที่จะหาซื้อสินค้าที่มีคุณสมบัติพื้นฐานเดียวกัน หรือสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานหลักของลูกค้าได้ ลูกค้าก็สามารถที่จะไปซื้อสินค้านั้นได้ อย่างเช่น ถ้าอาจารย์จะไม่ดื่มกาแฟ อาจารย์ไปดื่มชา ถือว่าอันนี้ก็เป็นสินค้าทดแทน ถ้าอาจารย์จะดื่มน้ำเปล่า อาจารย์ไม่ดื่ม อาจารย์ไปดื่มน้ำอัดลม มันก็เป็นสินค้าทดแทนกัน นั้นเราจะดูซิว่าภัยคุกคามมันเยอะไหม เพราะในตลาดเครื่องดื่มก็จะเห็นว่ามันทดแทนกันได้หมด ถูกไหมคะ มันก็อาจจะกลายเป็นว่าเป็นตลาดที่แข่งกันดุนะ แข่งกันดุ แล้วลูกค้าก็มีอำนาจในการต่อรอง ก็คือสามารถที่จะเลือกซื้อเครื่องดื่มได้หลากหลายนั่นเองนะคะ